วันนี้ทำเมนูแกงหมูมะเขือพวงข่าอ่อนนะครับ เผ็ดร้อนหอมสมุนไพรกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือสุดนะครับ เริ่มตั้งกระทะใส่ กะทิลงไปเลยครับ พอหัวกะทิเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่พริกแกงใต้แล้วก็กะปิหวานลงไปครับ พริกแกงใต้นี่เขามีความเข้มข้นมากๆเลยนะครับ คนทุกอย่างให้ละลายนะครับ ใช้เวลากับเขาหน่อยครับ ใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกระจายตัวเรียบร้อยแล้วก็ใส่ เนื้อหมูลงไปเลยครับ ประมาณ 500 กรัมครับ ผัดเนื้อหมูให้พริกแกงใต้ของเราเคลือบลงไปกับเนื้อหมู ซึมซับรสชาติเข้าไปให้หมดเลยครับ
ไม่ต้องของแพง ขอแค่ใจรัก กับพริกนี่แหละ ข้าวหมดหม้อ
แล้วก็ตามด้วยหางกะทิลงไปครับ อีก 300 กรัมครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยครับ กลิ่นตอนนี้นี่แบบคนใต้รู้นี่ว่ากับข้าวมื้อนี้มาใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ โรยข่าอ่อนซอยลงไปนะครับ นี่แหละครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกนะครับ พริกแกงใต้ก็เผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับ กินครั้งนี้เป็นสมุนไพรล้วนๆจริงๆครับ ยังไม่พอนะครับ เราจะใส่มะเขือพวงลงไปอีกนะครับ
หัดชิมหัดทานสักวันจะเก่งกินเองได้ทุกวัน
สีสันนี่กำลังขึ้นมาเลยนะครับ เนื้อหมูก็เริ่มนุ่มแล้วนะครับ มะเขือพวงก็สุกแล้ว มาปรุงรสชาติกันด้วยน้ำตาลมะพร้าว ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ ตัดหวานไปเล็กน้อยนะครับ
เปิดกระจกบ่อยๆจะได้หัดทำไว้ กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าปากซอย
น้ำปลาแท้นะครับ กลิ่นหอมๆลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน โดยเฉพาะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นก้อนๆอยู่นะ น้ำเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเลยครับ ตบท้ายด้วยกลิ่นหอมๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบผงชูรสนะครับ ก็ใส่ไปตอนท้ายนี่เลยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วครับ แกงหมูมะเขือพวงข่าอ่อนนะครับ เผ็ดร้อนหอมสมุนไพรนะครับ รสชาติเข้มข้น ถูกใจคนใต้แท้แน่นอนครับ คิดดูนะครับ เมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ตักลงไปราด เจอไข่เจียวอีกสักฟองหนึ่งนี่ ข้าวหมดหม้อแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ